สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ วันนี้ก็พ้อกับผมครับบ่าวอุบลคนไฉไล Channel ครับพี่น้อง ฝากกด Subscribe ด้วยพี่น้องเด้อข้างล่างนะครับพี่น้องฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยพี่น้อง กะบ่ได้อัดคลิปมา 2-3 มื้อแล้วพี่น้อง วันนี้ก็เลยมาอัดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งครับวันนี้ก็มี เมนูนำมานำเสนอพี่น้องครับ พี่น้องอาจจะเคยกินนะครับ ชาวอีสาน เคยกินนะครับนี่ครับเป็นเมนูแกงบักอือพี่น้อง แกงบักอือใส่หมูพี่น้อง หมูติดมันพี่น้อง เมนูนี่แกงบักอือใส่น้ำปลาแดกใส่ไอ้ต้นหอมใส่ใบมะกรูดใส่ผักอีตูพี่น้องเมนูนี่แซ่บครับพี่น้องนี่พี่น้องแกง ใส่ผักอีตูพี่น้องนี่แกงบักอือใส่ หมูสามชั้นโอ้หมูไอ้ติดมันพี่น้องนี่ก็นี่ครับเมนูอีกเมนูนึงครับพี่น้องตำบักถั่วพี่น้อง นี่ครับตำบักถั่วตำบักถั่วแซ่บๆพี่น้องตำบักถั่วปลาแดกตวงพี่น้อง กับผักกรอบๆพี่น้อง ก็มี อันนี้พอพี่น้องแหนมพี่น้อง ส้มหมูพี่น้องครับส้มหมูพี่น้อง ห่อ นี่พี่น้องส้มหมู ส้มหมูก็ตำบักถั่วพี่น้องโอ้ยพี่น้อง นี่พี่น้องส้มหมูตำบักถั่วพี่น้อง จะแซ่บพี่น้อง นี่พี่น้องต้องกินแบบนี้ใส่ห่อใส่ใบตองจังแซ่บพี่น้อง มาพี่น้องมามามา อย่าสีเบาหลายอย่าหาพี่น้องก็กองเขากองใหญ่พี่น้องมามาพี่น้องมามามากินกันครับมากินกับผมครับคัน ผมกินคันบ่แซ่บผมบ่พาพี่น้องกินครับพี่น้อง อาสิบอกที่ลงที่ดังจังหน่อยพี่น้องเอ้ยอาสิบอกเร็วจังหน่อยพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมาแกงบักอือ อาหารอีสานแต่พริกรอครับ พี่น้อง พี่น้องพริกรอ พาเข้ามา ผาดว่า เขาได้เช็ดเนื้อพี่น้องพี่น้องส้มหมู ส้มหมู ตำถั่ว พี่น้อง ได้อยู่พี่น้องส้มหมู ถือว่าหลายอยู่ สั่งเขาหน่อยสั่งเขามา โอ้พี่น้องหิวข้าว ไข่กับข้าวพี่น้องแต่หันไปเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดไอพี่น้องเมืองหรอก พี่น้องก็ได้ฝ้าวเฮ็ดครับ เพราะว่าผมต้องมี ภารกิจอีกไกลพี่น้อง ผมต้องไปเฮ็ดภารกิจอีกพี่น้อง ประมาณ 8-9 โมงเดี๋ยวต้องไปเฮ็ดภารกิจ ส่งของให้ลูกค้าพี่น้อง ก็เลยฟ้าวเฮ็ด ก็เลยบ่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง หอมเนาะ ส้มหมูก็แซ่บพี่น้อง ส้มหมูตำบักถั่วพี่น้อง เข้ากันพี่น้อง ผมละพี่น้อง ปีใหม่ผมละ จังสิได้ไปถ่ายคลิป อยู่ที่แถวทุ่งนาพี่น้อง กลับบ้าน ช่วงนี้ไปถ่ายข้างนอก หาพื้นที่ถ่ายยากพี่น้อง ก็เลยถ่ายตั้งแต่อยู่ในบ้านพี่น้อง ใส่หลายอันจ้ะ แซ่บพี่น้อง ไม่รู้แกงหมูใส่หมูพี่น้องแซ่บ เหงื่อแตกเหงื่อแตก บรรยากาศทุ่งนาพี่น้อง จินตนาการเอา มันจะไขส้มอีกพี่น้อง มันขี้คร้านไขแต่พี่น้อง ปีใหม่กลับบ้าน จังสิไปกินนั่งกินอยู่ในป่า ปากพริกพี่น้อง มันจะมีพริกกินพร้อม เหงื่อแตกเนาะ ไข่กับพี่น้องส้ม ไข่ก่อน ค่อยไข่ ไข่ส้มนี่ คือคำเขา คืออี ไข่ส้มนี่คือคำเขาอีดี ค่อยๆไขพี่น้องมันดีด เพราะว่าส้มมันเป็นแฮงพี่น้อง ค่อยๆไข ส้มมันเป็นแฮงโอ้พี่น้องห่อใบตอง อย่างดีพี่น้องนี่พี่น้อง นี่พี่น้องส้ม โอ้เหือ เหือโหดโพดเหืออะไร เนี่ย คนเหือหลาย มันคือบ้านคือเมืองเขา ใครจะแสบปานเนี่ย เขาเบิดกองแล้วเนี่ย ส้มหมู ตำบักถั่วนี่ มันก็สุดยอดแล้วพี่น้อง แซ่บเนาะ กินมีพี่น้องครับ อ่ะพี่น้องครับ สำหรับคลิป แกงบักอึใส่หมูพี่น้องตำบักถั่วแหนมหมู กะเพรากรอบ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยครับพี่น้องบ่าวอุบลคนไฉไล Channel พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจผมเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับพี่น้องขอบคุณครับ